วัสดีครับพี่น้องมาพบกับบ่าวเด่นคือเก่านะครับผมมื้อนี้พามาเฮ็ดข้าวกินนะครับผมมื้อนี้ ในบ้านเพิ่นจัดไอ้ ต้มกระดูก ต้มน่องไก่นะครับผมต้มน่องไก่เนาะ นะครับ ต้มน่องไก่นะครับแซ่บๆเบิ่งครับ คนคนเสร็จแล้วครับผมหลังจากใส่ขั้นตอนสุดท้ายก็เสร็จบัดนี้ เราก็นำมาตักใส่ ถ้วยนะครับ เอาพอกินนะครับผมส่ำนี้ผมก็สิกินบ่เบิดนะครับ ครับโอ้ยเป็นตากินเพียพี่น้องไปเอาย่างถือไปเตียงนะครับ เอาวางไว้นะครับ ได้พี่น้อง เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องบัดนี้เราก็มาไอ้ ขั้นตอน ไอ้ ผัดเขียดอีโม่นะครับแซ่บๆนี่ครับ ครับผม เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องผัดเขียดอีโม่ นะครับผัดเผ็ดเขียดอีโม่นี่ละ ครับไปหามาได้นะครับผมยามคืนบ่ได้ไตพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอากลับมา โอ้ยเป็นแต่แซ่บพี่น้องมาเด้อสองอย่างมื้อนี้สองอย่างฮ้อนๆเลยครับแต่ข้าวฮ้อนๆ นะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำบ่าวเด่นเด้อนี่มาจวดโลด กับ ลำเป็นโตเลยนะครับ แซ่บเขียดอีโม่เฮา พุ่นนะ คักขนาด สดน้ำฮ้อนพี่น้องโอ้ยลองคอขนาด มีแห้งหลายพี่น้อง สดอีกคำดูกันนะ เบิ่งกันนะครับ มีแห้งหลายพี่น้องมาเด้อพี่น้องทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งไกลนะครับ มาเด้อ